หาจบไทยก็ต้องขยิงนะครับแต่ด้วยประสบการณ์ครับเดี๋ยวดูครับจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับเก๋าแน่นอนครับอยู่ที่โอ้โหเสียวหน้านะครับโอ้โหถือเข้าไปบริเวณหน้าเลยครับวายครับโดนลูกคมเข้าไปแล้วครับนิทการขาสับต้นขาโอ้โหตัด้ายลำตัว ดึงอกกลับแม่ออนโชว์เลยครับหวัให้อาร์เบดลอสซี่เดินมาบ้างโอ้โหเสียหลักครับจะกระโดดแทงตู้ต่อสูน้นั RTX, ้นยังไม่ช้ำนะครับยังบางยังโต้ยังสวนได้ครับเอาแต่ว่าแข้งขาย,ยาวจริงๆครับลอสซี่อาร์เบอ้าวมับวกแล้วเริ่มามาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับอ้าวครับต่างคนต่างแลกแข้งที่กระแกงสีแดงนะครับจิตการ แม่ถ้าปักเก๋าต้มยำหม้อไฟนี่อร่อยครับแต่ถ้าของสดๆก็มีประโยชน์กับร่างกายนะโอ้ยนี่นะครับลูกเก๋าครับนิ่งเลยครับยุทธการสดโดนแล้วโอ้โหลอสซี่ค่อยๆเอียงครับยังขาสั่นอยู่เลยนะครับอาครับรอดไม่รอดครับสับต้นขาจิ้มมัด แม่ไปดึงศอกกลับครับแต่ดูสรงแล้วหอดยากน,นะครับลอสยามเป็ครับเจอบัดขวาเลยครับค่อยๆไปอัดศอกซ้ายเตะขวาโอ้โหครับแม่ไม่ใช่โหลี้แต่ก็ยกล้อได้ครับลูกนี้แม่ยังก็ขี่จักรยานปล่อยมือเลยครับช็อตเมื่อสักครู่ดึงศอกกลับอีกทีหนึ่งโอ้ออนโชว์นะครับยุทธการเพชรปตะโออี่ออกไปเตะตัดร่างพอ,อนิ่มอย่างนี้ก็โชว์ได้แล้วนะครับ โชว์ได้แล้วโชว์ได้แล้วอ้าวไลอ้อนซ์ลีกันใจดีเหลือเกินครับไม่มีถอดใจนะครับพยายามจะกัดฟันแรกไม่ชุดนึงครับชุดใหญ่ๆครับโอ้โหหมัดซ้ายครับลูกนี้โอ้ยไม่ไหวครับไม่ไหวครับคามุมเลยครับโอ้ไหวอไหมใจแกสู้จริงๆครับโอ้คนมันหนักเหลือเกินครับคนมันหนักเหลือเกินไม่ไหวครับพี่ตู่ต้องประคองศีรษะแล้วครับพี่หมอไปแล้ว โอ้โหหนักจริงๆครับโดนไปแต่ละช็อตครับแม่ยุทธการเพชรนี่ครับไปดูภาพซ้านะัีเดนสงโดนลูกไหนครับจังหนักจริงๆครับไม่เหรอครับโอ้โหบวกลูกนี้ครับเต็มๆเลยครับต่อยมวยให้กองทับอยู่แล้วนะครับขวาบวกทีเดียวครับไะดูสีหน้าแววตามองตามกำปั้นเลยครับหลังจากนั้นก็มาเลยครับ สารพัดนึกนะครับไม่ครับหลบได้มาเจอฮุกซ้ายครับทีเดียวดูกนดปนในมุมหนึ่งนะครับเจอฮุกซ้ายครับอโอ้โหสายเต็มเต็มหน้านะครับมานอนกองหน้าบ้านอยู่ที่มุมของยุทธาการเลยครับโอ้โห